ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็อยู่กันใน The Sims Free Play นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ quest กันนะ ซึ่ง quest นี้นะคะก็เป็น quest นี้ค่ะ บ้านริมทะเลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้กดที่ magazine นะคะ ไปค่ะ magazine ที่เดิมเลย เดี๋ยว เราตั้งชื่อให้เราใช่ไหมที่บอกว่า ชื่อซอนนะคะนะ เดี๋ยวให้เราไปก่อนนะ เป็นผู้หญิงนะ แต่ชื่อเหมือนผู้ชายมากเลยอะ โอเค กดที่นิตยสารนะ แล้วก็เลือกคำสั่งนะคะ เลือกคำสั่ง น่าจะอันนี้นะ แล้วก็ใช้สคริปต์เลย อันนี้วันนี้เราจะใช้ซิมผู้ชายทำนะ อีลิกนะ ต่อมาเขาบอกว่าให้เรากดที่โทรศัพท์นะคะ กดที่โทรศัพท์อยู่ไหนอะ โทรศัพท์อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนะคะ อันไหนวะ ลืมแป๊บ อันนี้ปะ มันเพิ่มเข้ามาไม่แน่ใจอะใช้สคริปต์แป๊บ อ๋อใช่ใช่ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้กดที่ทีวีนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากดอันไหน กดอันนี้นะที่ทีวีนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่ง อันนี้ปะ ไม่รู้นะคะนะ ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกให้กินที่ กดที่กาแฟ เครื่องทำกาแฟ กดอันนี้ปะ น่าจะใช่นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าให้กดไปที่สวนสาธารณะนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราจับไปที่เลเวล10เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ไปสวนสาธารณะนะ เมื่อกี้เราแค่ไปดูเฉย เลขซิมมาเลย ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้เรากดที่เป็ดนะ นี่กดที่เป็ด แล้วก็เลือกคำสั่งอันนี้นะ ใช้สคริปต์เลยนะคะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้ซิมเนี่ยกลับบ้านนะคะ ก็กลับบ้านเลยค่ะ กลับก่อนมาเลย เร็วๆสิ โอเค ก็เดี๋ยว เขาบอกว่ากดที่อ่างล้างมือนะคะ นะ โอเค ต่อมานะคะ เขาบอกว่า ให้เรานะ ไปทำอะไรอะ